永遠に輝く三つの力で君の笑顔を守ってみせるさ。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วในเกม Vanguard Zero นะครับก็อยู่กับการรีวิวการ์ดใหม่เนาะสำหรับ clan ลิงโจ๊กเกอร์นะ ก็ list ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับก็อันนี้เป็นลิงโจ๊กเกอร์สายขาวนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็อยู่กันกับในเกมเนาะนะครับ ก็เจอกับ Shadow Paladin เนาะอันนี้เป็นน่าจะเป็นสายใหม่นะ ใช่ด้วยนะครับเป็นสายใหม่เนาะสำหรับ Shadow Paladin นะฮะ อันนี้เป็นสายใหม่ที่มาจากตู้กำลังตีนะครับไอ้ Double R ถึง GR เนาะนะครับสำหรับ Shadow สายนี้นะฮะก็ขึ้นมือทันทีเลยนะครับสำหรับเมสยาของเรานะ สายไปก่อน ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะมีลงอีก clan หนึ่งเนาะก็คือเป็น clan โกนั่นแหละแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่า Shadow เนี่ยคือจะลงได้ไหมเพราะว่า Shadow เนี่ยคือมันไม่ออกเลยนะครับสำหรับรหัสผมแล้วก็รหัสของคนตัดต่อนะครับนะก็คือตอนนี้คือกำลังเรียกว่ากำลังทำกันอยู่นะครับสำหรับ Shadow แล้วก็อันนี้เนาะนะครับนะ ฮะ ก็คอลงมาตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวเก่านะครับนะไอตัวเนี้ยนะ แต่ว่าเพิ่มเงื่อนไขเข้ามาก็คือจะเป็น GB1 แค่นั้น ก็ ride เป็นเกรด2เนาะ ride เป็นตัวนี้นะครับ เอ้ย <laughs> กดผิดเมื่อกี้นะครับ โอเค เอาตัวนี้โจมตีไปเนาะก็ อัปเดต meta นิดนึงนะครับสำหรับตอนนี้ก็ meta ที่เรียกว่าผมไปลง rank นะครับแล้วก็เห็นประจำเลยเนาะก็คือจะเป็น Shadow นะครับ Shadow จะมาอันดับที่1เลยนะครับแล้วก็อันดับที่2ก็จะเป็น Link Joker นะ อันนี้คือ Buster Dark เกรด3นะครับซึ่ง ตอนนี้ยังไม่เห็น รอเยนที่เป็น Buster Blade เกรด3เลยเนาะคือผมว่านะ น่าจะรอภาค G-Next อะมั้งนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเดานะ ก็ตอนนี้นะครับ PG ไปแล้วนะครับ2ใบ <laughs> โธ่ ว่าคุณ <laughs> นะโอเคตีมาเนาะ4 damage นะครับฝั่งตรงข้าม2ก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึงนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวไล่เป็นเมสยา
ライド死のため羽ばたけ我が翼、オルターエゴメサイア。
แล้วก็ stride แรกนะครับ stride แรกผมจะไม่ stride เป็นเมสยานะ เพราะว่าเมสยาผมมีแค่ใบเดียวเองนะสำหรับเจ้าการ์ดใบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะ stride เป็นตัวนี้ใบแรกนะครับ แล้วก็ เกรด3ไปเลยนะ
ゾーン解放トライドジェネレーション。
โอเค skill ก็คือจะเป็นงานล็อกนะครับ ระหว่างฝั่งเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาเนาะ เดี๋ยวเราล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกฝั่งเราตัวนี้เนาะ เพราะว่า skill ของตัวนี้นะครับ ก็คือมัน เรียกว่ามันลำไยอ่ะนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปดู skill แป๊บหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวมานะครับ ฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับลงไปเนาะซึ่งตอนนี้ แน่นอนครับเกรด1ไม่มีเลยนะ คือ เอาจริงๆนะ คือผมงงมากเลยคือ มันต้องแบบว่าแบบนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมก็คือเกรด1อ่ะมันไม่ยอมขึ้นมือสักคลิปหนึ่งเลยนะครับ จะตีตัวนี้ไปเนาะ แล้วก็ให้ตัวนี้ไปตีไปนะครับ ลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยท่านผู้ชมช่วงเนี้ยนะท่านผู้ชมครับ <laughs> ใบที่2แล้วก็อีกใบหนึ่ง ฮิวดิก ทีเนี้ย trigger ขึ้นดีมากนะครับนะ trigger นี่คือแบบขึ้นดีมากครับ <laughs> นะแล้วก็ ลิงโจ๊กเกอร์นะครับสายขาวคือสามารถล็อกตัว resist ได้นะเนี่ยเห็นไหม อย่างโหดเลยท่านผู้ชม ล็อกแล้วก็อันนี้เป็นการ ล็อกแบบว่าเป็น overlock อ่ะท่านผู้ชมผมก็จำชื่อไม่ได้ละอ่ะเดี๋ยวล็อกตัวนี้นะครับ Omega Lock นั่นแหละอ่ะโอเคเนาะโอเค เพิ่งจำชื่อได้นะ Omega Lock นะครับ skill ของ Omega Lock เนี่ยคือมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเรียกว่ายังไงดีไอการ์ดที่ถูกล็อกอะคือมันจะไม่สามารถหงายหน้าได้นะครับใน turn ถัดไปของฝั่งตรงข้ามเขาเนาะ skill ของตรงนี้นะครับก็คือเอาเมสยาขึ้นมือนะซึ่ง ไม่ต้องก็ได้เนาะเพราะว่าเรามีตัว stride นะครับครั้งถัดไปได้นะครับผม
ストライド
อันนี้คือสไตล์ของ Shadow นะครับ ก็คือมันไม่ใช่ skin ของพี่ใครนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแล้วนะครับ นะ
アンロッ
โอเค อันนี้คือบทเรียนนะครับ ก็คือถ้าท่านผู้ชมไปล็อกส่วนไอเรียกว่ายังไงดีท่านผู้ชมไป โอเมก้าล็อกนะครับ ในส่วนของ skill ของลิงก์สายขาวเนี่ย skill มันก็จะเรียกว่าไร้ผลเนาะนะครับ ผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะ อันนี้คือเป็นบทเรียนนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ อันนี้จริงๆเพิ่งรู้นะครับ
スタンドアンドドロー。
อันนี้คือผมเพิ่งรู้จริงๆนะ จริงๆนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งรู้นะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าว่าผมเลยนะ โอเค เดี๋ยวไลฟ์เป็นเมสยาเลยนะครับ
ジェネレーションゾーン解放。白き翼で描け未来。ストライドジェネレーション。スキル発動。ロック。
ล็อกไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ลงมานะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ skill ตัวนี้ล็อกตัวข้างหน้าของเรานะครับ <laughs> คือ เหรอ <laughs> มันได้เหรอ <laughs> เมื่อกี้ คือเอา heal trigger ลงไปใช่ไหม คือก็กลับขึ้นมาอีกก็โอเคแหละนะ <laughs> skill ตัวนี้จะเป็นการหงาย damage zone นะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะล็อกแล้วก็ให้ตัวเองได้พลังนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมคงรู้ใช่ไหมครับว่าเมสยาสามารถปลดล็อกได้เนาะที่เป็นตัวของเกรด4นะครับ
アンロック。
โหดูเสียง <laughs> โทษทีนะครับท่านผู้ชมถ้ามันเสียงดังเกินไปเนาะ
ファーストチェック。
Trigger ครับ โอเคมี trigger
サードチェック。
Start to check อย่าให้พี่เลนได้ trigger ก็พอ ไม่ได้ trigger เราก็ตีไม่เข้าอยู่ดีนะครับ โอเค Perfect Guard ไม่มี โอเค อันนี้คือส่วนของ Link Joker นะครับนะ การรีวิวเนาะ ก็มีบทเรียนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> อยู่กับช่วง list แนะนำเนาะก็ช่วง list แนะนำนะครับสำหรับ clan ลิงโจ๊กเกอร์เนาะที่ผมจัดได้นะครับก็จะมีทั้งหมด3 list ด้วยกันนะครับ list แรกเลยนะครับก็คือจะเป็น list ของลิงโจ๊กเกอร์สายขาวนะครับที่ผมเล่นเมื่อกี้แหละนะครับแต่ว่าผมมาปรับเปลี่ยนนะครับใส่อะไรเข้าไป นิดหนึ่งนะครับlist ที่ 2 ก็จะเป็น list สาย D list นะครับ list เนี้ยคืออยากจะบอกว่าเป็น list ที่เรียกว่าในจินตนาการของผมนะคือถ้าสมมติท่านผู้ชมเจอลิงโจ๊กเกอร์สายขาวแล้วอ่ะถ้าท่านผู้ชมไปเจอลิงโจ๊กเกอร์สาย D list กับสายขาวที่ผสมกันอีกอ่ะมันจะปวดหัวขนาดไหนถูกไหม นะครับนะไปก็คือจะเป็น list ของStar Vader นะครับ list นี้นะครับคือผมไปเจอ ใน rank มานะครับก็คือไปเจอเลยเองเลยอ่ะนะ โอเคก็ส่วนของ list แรกนะครับ list นี้นะครับก็คือจะเป็น list ลิงโจ๊กเกอร์สายขาวนะครับก็คือจะเป็น list ที่ผม จะมาเล่นในคลิปนี้แหละนะครับแต่ว่า ไม่มีตัว เรียกว่าไม่มีการ์ดบางการ์ดเนาะนะครับซึ่งผมก็เล่นให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้นะครับสำหรับ list นี้นะครับ list นี้ถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับก็ใส่เริ่มจากเกรด1ก่อนนะครับเกรด1ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับเกรด2ก็ใส่ตัวนี้นะครับที่เป็นตัว Triple R มาเนี่ยคือใส่มาทั้งหมด4ใบนะครับแล้วก็ใส่ตัวที่เป็นตัวปลดล็อกแล้วนะครับสามารถ stand rear guard ของเราได้นะครับก็ใส่มาทั้งหมด3ใบนะครับส่วนที่เหลือก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนของเกรด3นะครับใส่เมสยามา3ใบนะครับแล้วก็ใส่ตัวเจ้าการ์ด Double R มาทั้งหมด4ใบนะครับที่จริงเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เรียกว่าคนเขาใช้กันเยอะนะครับสำหรับตัว Double R ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือท่านผู้ชมใส่ตัวอะไรก็ได้ครับถือว่าเป็นตัวแถมเนาะนะครับแล้วก็ส่วนของเกรด0ก็ใส่เป็น Heal Trigger ส่วนของเกรด4นะฮะก็จะใส่เป็นตามนี้เลยนะครับผม โอเคที่จริงส่วนของเกรด4ของสายขาวเนี่ยคือท่านผู้ชมปรับได้เยอะนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปปรับเองนะครับนะ list ถัดไปก็จะเป็นส่วนของ list สาย D list นะครับสาย D list ก็จะเล่นเป็นแบบนี้เลยนะครับโดยที่เกรด1ก็คือจะเปลี่ยน เป็นตัวสาย D list นะครับเข้ามาทั้งหมด3ใบด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของเกรด2ก็จะเปลี่ยนสาย D list นะครับเข้ามาอยู่ทั้งหมด2ใบเนาะก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับผม นะแล้วก็ส่วนของเกรด3ก็ใส่เมสยา2ใบนะแล้วก็ใส่เป็นตัวลีเจียนนะครับสาย D list มาทั้งหมด3ใบนะครับแล้วก็ใส่ตัวสาย D list อีก4ใบนะครับ โอเคเนาะแล้วก็เกรด4นะครับก็ใช้เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับ list แนะนำเนาะก็ ที่จริง list ของ Star Vader เนี่ยคือผมยังจะบอกว่ามันอธิบายยากมากครับคือท่านผู้ชมต้องไปเล่นเอาเองนะครับสำหรับ list ของ Star Vader นะครับ List สตาร์เวเดอร์เนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าผมหาคำอธิบายไม่ได้นะครับ นอกจากต้องบอกว่าท่านผู้ชมไปเล่นเองนะครับ เพราะว่า list นี้เนี่ยคือหาคำอธิบายยากมากครับ คือจะให้อธิบายยังไงดีอ่ะคือมันยากจริงๆนะ คือสำหรับผมเนี่ยคือมันยากนะครับสำหรับการอธิบาย list ที่เรียกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้จัดเองขึ้นมานะครับนะสำหรับ list ของ list นี้นะครับ list นี้ท่านผู้ชมต้องไปเล่นเองอ่ะท่านผู้ชมถึงจะรู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับ list นี้ก็ list นี้ผมก็ไปเจอประมาณ 2 รอบนะครับ ก็ชนะเขารอบหนึ่งนะครับ แพ้เขารอบหนึ่งเนาะแพ้เพราะว่า บาเซอร์โจ๊กเกอร์นะครับคือเกมพลิกตรงบาเซอร์โจ๊กเกอร์แค่นั้นแหละครับโดนล็อกทั้งสนามมาท่านผู้ชม <laughs> แพ้เขาเลยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ list แนะนำเนาะก็ถ้าผมอธิบายส่วนไหนนะครับ ไม่เข้าใจเนาะท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับผมเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับชื่อเกมผมบ๊ายบายจ้า